สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวนี้ เอฟ ซี ลาวอิงครับ เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับผม อยู่วัดหนองคูครับ ขนลุกครับ วันนี้หลวงลุงเพิ่นจัดซุ่ม backdrop ถ่ายรูปครับ งานมื้ออื่นครับ คายอ้อ ตอนนี้กำลังเริ่มประดับผ้าแล้วครับ โดยฝีมือเด็กวัด ผู้ชำนาญการ กำลังเริ่มประดับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเสร็จครับ จะเป็นจั่งใดครับ สวยงามบ่
ไม่มีน้องขอนอนไว้ป่ะ
กำลังเริ่มจัดสถานที่ครับ
อันนี้เอาไปเลยบ่นี่ก็อูนี่ก็เอิดอีหยังนี่
กำลังจะเตรียม backdrop ครับ ไว้ได้ถ่ายรูปครับ เวียนมาก็ถ่ายรูปครับ ดูครั้งเลยครับ ไปเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วครับผม มาต่อกันได้เลย ค่ายอครับ เรียบร้อยแล้วครับ ค่ายอครับ ศาลตั้งพิธีบวงสรวงครับ บายศรี ศาล ความขลังครับ ความขลัง ขนลุกเลยครับ มีท่าฉากถ่ายรูปครับ มื้ออื่นมาได้ถ่ายรูปแน่นอนครับ พ่อแม่ เอฟ ซี ครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็น สถานที่ถ่ายรูปครับ ขนลุกเลยครับ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ติดตามรับชม ช่อง YouTube สบายสบาย Channel และเพจสบายสบาย Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ จั่งใดมื้ออื่นพ้อกันครับ อยู่วัดบ้านหนองคูครับ มื้ออื่นมีงานครับ ทุ่มหนึ่งก็สิมีสวดเจริญพระพุทธมนต์อ่าองค์พระป่านะครับ ผมอยู่ศาลาครับ มากันหลายๆนะครับ มื้ออื่นมาเอาบุญนำกันครับ ก่อนที่ข้ามปีใหม่ไว้นำกันครับ แล้วก็เสร็จจากงานแล้วไผมักมาก่อนก็มาถ่ายรูปคายอ้อได้ครับ
เห็นยังอ่ะ เห็น